ตอนนี้เราอยู่กันที่ Jaren Beach วันนี้จะพามาเดินดูหินมากมายแล้วก็มาชมทะเลใน ช่วงบรรยากาศเย็นๆแบบนี้ตอนนี้ก็น่าจะลบประมาณ 5-6 องศาได้
5 days in an open door, in the place where I belong. 5 seconds on the floor before I let you go.
นี่เป็นน้ำแข็งเลยเนี่ย น้ำแข็ง ข้างในก็ยังเป็นน้ำไหลอยู่ เป็นเกาะ